เกมกับชลบุรีประตูที่อิฟสันยิงได้ก็ลักษณะคล้ายๆแบบนี้ครับบอลตักจากซ้ายเข้ากรอบเขตโทษ หลุดกับดักล้ำหน้าเข้าไปนะครับ
ครับบุรีรัมย์มาทางขวาครับ สุพนัทคืนกลับมารัตนากร ข้างหน้ามีขยับหยอดมาเอาถึงด้วยครับตัวประกบล้มแล้วจริงลูกนี้ 1-0 เลยครับแต่ว่าดูว่ามีฟาวล์หรือเปล่า แต่ 1-0 ไปก่อนแล้วนะครับได้ประตูจากลอนสนัทดูบูย่าครับ
ใช้เวลา 20 นาทีครับสำหรับบุรีรัมย์กับการทำประตูแรกตรงนี้ เหมือนผู้เล่นของเนี่ยจะลื่นไปเองนะครับตัวที่อยู่ข้างหน้าก็ประกบลอนซาน่าดุมบูย่า โอ้โหจะได้ของบุรีรัมย์ก็ได้มาง่ายๆเหมือนกันนะครับ บอลจากทางขวาแล้วเปิดเข้ากรอบเขตโทษ
เนี่ยครับทางฝั่งขอนแก่นยูไนเต็ดก็มาโบยมาประท้วงผู้ตัดสินนะครับไม่ล้ำแน่นะครับแต่ว่าตรงนี้ดูว่า
ครับ คือเราไม่เห็นว่ามีมือไปผลักเอเลฟก่อนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งหรือว่าจะลื่นไปเอง มีมือไปก่ายโดนหน่อยๆครับ เอเลฟเองก็พยายามจะฟ้องผู้ตัดสินแต่ว่าก็ต้องชมดูมุย่ากับการพักอกเอาบอลลงแล้ววอลเล่ได้เลยนะครับแล้วยิงเฉียบคมมากครับ บอลเข้าข้างแทบจะ เสียบเสาไว้เลยครับ
ถ้าได้ก็จะเป็นประตูที่ 9 ในซีซั่นนี้นะครับของลอนซานาดุมบูย่าครับ
น่าจะได้ครับ
เหมือนจะเคลียร์นะครับ
ครับ
เป็นประตูของทางฝั่ง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเนี่ยครับผู้ตัดสินชี้ให้ทางขอนแก่นเนี่ยเขี่ยเริ่มเกมนะครับ ทางฝั่งขอนแก่น เหมือนไม่อยากจะเคลียร์บอลเริ่มนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินก็คุยกับ TBR เรียบร้อยแล้วนะครับ